มาใครจะเล่นเกมมายืนตรงนั้น เอาไม้คนหนึ่งแล้วไม้ยืนรอแล้วนะ ดิวจะเล่นไหมดิว มาดูก่อนดูก่อน ดิว ดิว ไหนมาดูนี่ก่อนดินี่เกมอะไรมาดูก่อน มาเล่นเกม นี่มาดูเล่นเกมมาหยิบมานี่ ดิว ดิว ใครหยิบได้หยิบเอาไปเลยได้เนี่ย โอเคไหม จะ โอเคไหมเนี่ย เนี่ย ไหนมีแบงค์อะไรมั่ง
500 100
อ่ะ ไหนนะ
100
เดี๋ยวนะ จะมีตังค์อยู่กี่ใบนะ
ส่งอะไร นั่นไม่ได้เล่นแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าว ดูนั่นเจ็ดไอ้ธีรพัฒน์ที่วัน
เดี๋ยวนะไหนไม้ไหนไม้ มาข้างหน้าได้ไหม ไม้มาข้างหน้า ไม้มายืนข้างหน้าพี่จอน ไหนไม้จอนถอยหน่อยครับ ไหนไม้เข้ามา ไม่เห็นไม้เลยอ่ะ เวลาถ่ายวิดีโอเมื่อไหร่นะ ไม้นี่จะหลบทันทีเลย อ่ะ ใครจะเล่นเกมนี้มั่งยกมือขึ้น โอ้ดิวยังเล่นอยู่เว้ยไม้ก็ยกอยู่เว้ย <laughs> โอ้นึกว่าไม่ยก เดี๋ยวจะ
ทำไมยกทีหลัง
นี่นะ เกมเราก็จะมีแบงค์กี่ใบทั้งหมดนะนับให้หน่อย
1 2 3 4 5 6
อันนี้ก็จะทด
1 2 3 4 5 6
เออ มีทั้งหมดมีกี่ใบ ดิวจำเนี่ยดิวมีบอกกี่ใบอ่ะ
1 2 3 4 5 6
อ่ะพี่จอนนะพี่จอนว่ามีกี่ใบ ไม้นะไม้ว่ามีกี่ใบ เออไม้บอกว่า6โอเค เจนล่ะ อ๋อเจนยังบอกว่า6เจนยังไม่รู้เลย อันนี้ก็จะเล่นเกมแบบว่า ให้แสดงถึงความฉลาดหรือความโง่ของคนนะ ใครจะฉลาดใครจะโง่กว่ากัน เอาเป็นพี่ใหญ่ก่อนนะ พี่ใหญ่จะโง่หรือจะฉลาดเนาะ เอาพี่ใหญ่ไหนพี่ใหญ่ยกมือขึ้น พี่ใหญ่ยกมือขึ้นเอา หยิบได้ใบเดียว ครั้งเดียว เอาให้หยิบใบเดียว หยิบใบเดียว โอ้โหมันฉลาดไว้เนี่ย <laughs> อ่ะพี่คนที่สองอ่ะพี่คนที่สองอ่ะ เดี๋ยวดูความฉลาดของเขาก่อนนะเขาจะฉลาดหรือโง่เนี่ยม.4แล้วนะไหนได้ใบไหน ไหน โอ้โหมันได้ใบม่วงแสดงว่าฉลาดอยู่นะเนี่ย ไหนพี่คนต่อไปคือใคร พี่จอนไหนยกมือขึ้นก่อนยกมือขึ้นก่อนยกมือขึ้น ยกมือขึ้น เดี๋ยวดูนะว่าจอนจะฉลาดหรือว่า จะอะไรยังไงไหนได้ใบไหนชี้ไม่ซองให้ดูด้วยจับให้ดูดีๆ แบงค์อะไรหันหน้ามัน
500
ไหน โอ้โหได้แบงค์500มันฉลาดเลย ไหนคนต่อไปคือใครยกมือขึ้นก่อน ยกมือขึ้น เดี๋ยวดูว่ามันจะหยิบเอาใบไหนมี3ใบนะครับใบสุด3ใบสุดท้าย โอ้มันก็ฉลาดนี่หว่า ได้ใบอะไรน่ะ
500
ใบ500เลยเหรอไหนชี้ดูไอ้ยื่นให้ดูดิ ของจริงหรือของปลอมดูด้วย โอ้โหแล้ว น้องคนเล็กจะได้เท่าไหร่น้องได้2ใบเลย น้องคนเล็กได้2ใบมาหยิบเอาเลย
ทำไมไม่หยิบ
หยิบเอาแล้วหยิบเอาแล้วไปเอาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมหนูเอาอันนี้นี่
โอ
ทำไมไม่หยิ้บ
ได้เยอะเลย
จะเอาแล้วจะเอาจะเอา
สองใบ
ได้สองน้องไม้
สองอันเลยสองอันเลย
สองใบเลย
สองอันเลย
สองใบเลยสองใบเลย
สอง
น้องไม้ได้ 200
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอาอีกด้วย
เอาอีก อีก
อันนี้ด้วย
อีกโอ้โหไม้ได้2ใบเว้ยพี่ๆได้คนละใบเอง
น้องไม้ได้200
น้องโอ้ดิวได้ใบเดียวน้องไม้ได้ตั้ง2ใบอ่ะ
ได้ไง ลงไปกลายเป็น200
ใครจะได้เยอะกว่ากันใคร ถ้าไม้กับดิวใครจะเยอะกว่าล่ะ
ไม่
โอ้ไม้เยอะกว่าโอ้โหไม้เยอะกว่าเลขกับไม้ไหมงั้นไหม ใบหนึ่งเลขกับไม้2ใบไหมล่ะ เอาไหม
ไม่
มายืนขอบคุณก่อน มายืนขอบคุณก่อน ไหนดิวเข้าไปข้างใกล้ๆพี่เจนเจ็ดขยับเข้าใกล้ ให้ ขยับเข้าใกล้ๆกัน พูดก็ติดอ่างอะ ทำไงก่อน ทำไงก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับ ไหนดิวไม่ขอบคุณเลยเอาไหมเอาไหมเอาไหมขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูไหมว่าเงินนี้ใครให้ ไม่ใช่ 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 อันนี้เงินของ พระครูให้ เงินพระครูให้มา2,200 เด็กคนเล็ก ก็เลยได้น้อยกว่าเขา พระครู อ้าว เอามาขอบคุณพระครูก่อนขอบคุณพระครูหน่อยครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับพระครูสำหรับทุนการศึกษา บ๊ายบาย